พาทุกคนมาผ่อคลายนะคะ ไปเที่ยวสวนองุ่นบ้านแพ้วค่ะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังโด่งดังใน TikTok นะคะ สวนนี้นะคะ มีเบอร์โทรด้วยค่ะ นี่ ให้เห็นจัดๆชัดๆไปเลยนะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ แดดร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวเปลือกตัวใหม่
อันนี้เราเอออันนี้ก็มีทางเดินอ่ะเราเดินตรงนู้นไม่ได้เหรอนั่นน่ะ
ไม่ได้
มันเหรอ
ไม่พอไปถึงนู้นมันจะสุดไงมันไม่
เหรอ
แต่ลูกมันก็เยอะอยู่นะมันเล็ก
ลูกไม่ใหญ่อ่ะ
มันเล็กอยู่
เอ้า ไม่เอาตัวใหม่มาตัวเก่ามาใช้ได้นะ โอ้ ไปซื้อตัวใหม่มาอะไรมานอนเหรอ
เออ เดี๋ยวพาทุกคนไปเก็บองุ่นที่บ้านแพ้วนะคะ เลือกอันนี้ตะกาเหรอเบลเลอร์เบลล่าเลย
หันข้างหน้าดิ อ้าวไม่มีกาของมินมีกาใช่เหรอ ชื่ออะ
ไม่กล้านะ
มินมีกาป่ะนะมินมีสติ๊กเกอร์นะเห็นป่ะ
เกอร์
อ่ะโชว์มาหน่อยดิสติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์สุวัสดิ์เจริญผล พอ เมื่อกี้เขาบอกว่าให้ไปเก็บ ทางนู้นมาสุกแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่แก่นะคะยังกินไม่ได้ค่ะ ลูกยังเล็กอยู่
เขาไม่ให้เราเดินไงเขากั้นไว้เห็นไหมล่ะ เดินมั้ง รถน้ำเนี่ยนะเล็กไปป่ะ เหรอ ไม่ใช่
มาดู องุ่น นี่ ไปข้ามสะพาน
มีเรือให้นั่งด้วย
เรือที่ไหนคะ เรือสีฟ้าอ๋ออ๋อมีเรือให้พายเรืออ้าวแล้วเราจะไปไหนต่อ
มีสะพานไง
เข้ามาได้แล้ว ดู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 นั่นน่ะสวยๆทั้งนั้นเลย
ย้อนแสงอะดิ
ไกลๆไกลๆเนี่ยเยอะแสนเหรอ คุณคุณนี่สวยมากเลย อ่ะข้ามมา โอ้ทำไมไม่ข้ามอ่ะเอออันเนี้ย นี่
ตกดีไม่
เฮ้ยไม่ตกง่ายๆเหรอ <laughs> องุ่นลูกเยอะมาก มีสีเดียว
มีสอง ไอ้ตู้มอ่ะกูไม่เท่าไหร่หรอกไม่ถึงไป
โอ้ โอ้โอ้โอ้มีพริกไทยด้วย
ไป นะ
น้องเขากลัว
หนึ่ง
ฉันก็กลัวเหมือนกันนะมันไม่กลัวแต่ว่าไม่กี่ก้าวก็น่าจะข้ามผ่าน
เหรอ
ตรงนี้มันไม่ค่อยดกก็จะให้เอาสักข้างระหว่างลง
เหรอ พี่ไก่ ถ่ายรูปให้มีหน่อย
ให้ไก่ถ่ายรูป เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นก็ได้
แม่อย่าไปไกลนะเดี๋ยวขากลับกลับไม่ได้นะ
มันไม่ดก
อุ้ยเฮียกูเสียวว่ะ อุ้ยกูจะหล่นเอง ไม้ช่วยอะไรกูได้กูถามหน่อยขากูพลิก ขาไม้ช่วยอะไรกูได้เพราะกู เฮ้ยไม่ต้องไปไกลนะเดี๋ยวขากลับกลับไม่ได้
อู้
มันก็บอกแต่ถ้าว่ามันก็กลัวเหมือนกันนะข้าม
<laughs> เราอะเราข้ามทุกวันในในสวนเราก็มีไง สะพานเราข้ามทุกวันเราเลยไม่ค่อยกลัวเหมือนน้องเท่าไหร่แล้วน้องเขากลัว เออใช่คือจับไม้เถอะจับไม้ มีเรือด้วยใบย่าจะพายเรือนะคะ โอ้องุ่น โลละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะทุกคนมาเที่ยวกันได้นะคะสวนองุ่นเจริญผลค่ะบ้านแพ้วนะคะ นี่เยอะมากไม่ต้องกลัวว่ามาจะหมดนะคะ อุ้ยมาย่าเราชิมดูไหม ฉันเห็นในเอออันเนี้ยเขาบอกว่า องุ่นเขาฉีดยาชิมไม่ได้ แต่เขาน่าจะฉีดยานานแล้วล่ะมันน่าจะยามันน่าจะหมดอายุแล้วนะคะ โอ้โหป้า เว้ย ตกใจนึกว่าตกน้ำ อืม จะบอกว่าลูกเยอะมากอุ้ยสวยที่สุดดกมาก อือหือ อะไรจะดกขนาดนี้ ดูสิลูกเยอะมาก อู้ แต่ต้นมันยังไม่ค่อยใหญ่นะ ดูสิลูกใหญ่มากลูกเยอะมากไม่ใช่ลูกใหญ่ลูกเยอะมาก แต่ว่ามันพันนี้มันลูกมันก็ได้แค่นี้แหละมั้ง โอ้พี่ไก่ฉันจะตัดฉันจะตัดพวกนี้จอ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 ด ไหน เขาบอกให้ชิมก่อนอันนี้สีไม่ค่อยสวยอ่ะ
ก็นั่นแหละแต่มันอาจจะอร่อยก็ได้ไง
เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
ใหญ่มากเลย
เช็ดเช็ดเช็ดลูกใหญ่ แต่ว่าตรงนี้รู้สึกว่าเริ่มเป็นสีเหลืองนะคะ โอ้
มัน มันไม่สวยนะมันอาจจะอร่อย
อืม
เนี่ยถ้าเกิดว่า อย่างเงี้ยหวาน
มันมีเมฆ
อืม
ถ้ากินเองอ่ะไม่ต้องเอา
ทำไมไม่เอาตะกร้าใหญ่ๆมาคะ
นั่นน่ะสิ
เออ <laughs> ไม่เป็นไร
ตะกร้านี้มันก็เพียง
หนูเอาเรือมาให้
ฮะ
หนูเอาเรือมาให้
ตอนแรกว่าตะกร้านี้มันก็เพียงพอไปไปมาๆมันไม่เพียงพอแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ มันไม่พอเนี่ยใส่เรือได้เลยค่ะ เดี๋ยวขนไปให้
เนี่ย ถ้าเกิดมีเรือเจอนี่เนี่ยเนี่ยอันนี้นะคะอยากลองชิม
ลงไหมลงได้
ป้า
ได้ครับ
ลูกใหญ่ลูกสวยลูกเยอะมากมาก โอ้ยมาช่วงนี้นะถึงสิ้นเดือนไม่น่าจะผิดหวังนะคะทุกคน อืม มีแต่ลูกเต็มไปหมด อันนี้มายาแก่ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะคะทุกคนเพราะว่าคนเข้ามาเที่ยวทุกวันแล้วก็ตัดลูกไปทุกกี่ทุกวันนะคะ อันนี้มายาเขียวๆอยู่ โอ้อันนี้น่าจะ เริ่มหวานแล้วนะคะนี่สีมาเริ่มจะเปลี่ยน โทนมาจะไม่ค่อยเขียวเข้มนะคะแต่ถ้าเปลี่ยนนี่ก็จะเขียวเข้มหน่อย นะคะ โอเค อุ้ย ตอนนี้ใบย่ามาประมาณตอนนี้น่าจะแบบบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นนะคะก็อากาศไม่ค่อยร้อนมากค่ะ เราอยู่ใต้ร่มใต้ องุ่นนะคะไม่ค่อยไม่ค่อยร้อนจัดนะคะทุกคน ก็ถือว่ากว้างอยู่นะคะ นี่มีเรือที่นี่ลำหนึ่งเออเรือนี้น่าจะเป็นเรือเก็บองุ่นนะคะ กู ดูจู แม่ย่าจะไปซื้อไปให้ แม่ย่านะคะแล้วก็ฝากไป ที่พี่น้องของทางแฟนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้แม่ย่าจะเข้าบ้านแล้วค่ะเข้าบ้านแม่ย่านะคะ โอ้อันนี้ อันนี้น่าจะแก่นะเนี่ยโอ้อันนี้แก่แน่นอน ดูสีมันก็จะแบบ มันจะสว่างสว่างเหมือนมันเราเหมือนเราจะมองทะลุเข้าไปด้านในนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกนี้เขียวๆ โอ้ไม่ค่อยหวานมากยังไม่เอาค่ะ ทำไมเรามองดูแล้วมันสบายตามากเลยอะลูกโดดจัง ขอใบย่าปลูกอยู่ต้นหนึ่งแต่มาเป็น องุ่นเขียวลูกใหญ่นะคะ ปลูกแค่ต้นเดียวนะคะ เราดูว่ามันจะได้ผลผลิตหรือเปล่า ไปซื้อต้นในมองเอ่อในงานมองมอเออมอเกษตร เอาจริงๆนะ ลูกเยอะมากแต่ว่าความหวานมันยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะต้องเลือกดีๆนะคะเราก่อนที่เราจะเข้ามาที่สวนอ่ะเจ้าของสวนเขาจะบอกอยู่ว่า เก็บลูกที่แบบ สีอ่อนหรือเหลืองเข้มๆหน่อยนะถ้าเป็นสีเขียวมามันจะไม่ค่อยหวานแต่เรามาถึงคนที่เขามาเก็บอ่ะเขาบอกว่า ให้ผู้ผู้เออพวกไหนที่ว่ามันสุกแล้วมันแก่แล้วให้ชิมที่ก้นก่อนนะคะว่ามาหวานไหมถ้าหวานก็เก็บได้แต่ถ้ายังไม่หวานก็ยังไม่พอใจก็ยังไม่ต้องเก็บนะคะเพราะว่า ถ้าความหวานยังไม่พอแล้วก็เอาไปมันก็เปรี้ยวนะแต่ถ้าเราไปทิ้งไว้ ความหวานอาจจะ เราให้มันลืมต้นอาจจะหวานขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ อืมอันนี้หวาน ลูกนี้หวานไม่ยากจะเก็บ เก็บมือเปล่านะจ๊ะ อุ้ยแข็ง อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราไกล จะบอกว่าสวนองุ่นบ้าแพ้ว ฮะ ใส่เออสวนองุ่นบ้าแพ้วแฟนบาย่า จะพามาเที่ยวหลายปีก่อนแล้วนะคะเห็นว่าเออมีคนมาเที่ยวแล้วจะชวนบาย่าไปเที่ยวด้วย บาย่าบอกบาย่าไม่อยากไป แต่พอเพื่อนชวนมาบาย่าก็โอ๊ย มาให้เขาเฉยเลย พาเพื่อนมาเที่ยวด้วยนะคะแต่มาก็ไม่ผิดหวังเนาะ
ไม่ผิดหวัง
ลูกเยอะมาก เห็นเต็มเต็ม อันนี้คือถ้าเรามาก่อนหน้านี้อาจจะเยอะกว่านี้นะคะเพราะว่าคนมาเที่ยวก่อนที่เขาโลไปใน ติ๊กต็อก โอ้โห น่าจะเยอะมากๆโอเคเดี๋ยวไปญาติถ่ายรูปให้เพื่อนก่อนนะ พี่ไก่พายเรือตามมา เผื่อได้ลูก ที่มาโอเค แต่ถ้าในน้ำคิดว่ามาโอเคพี่ตัดเลยนะ
ไม่มีกรรไกร
ไม่มีกระไกรกระไกรหัวเรือไง ฉันนี่แหละไม่มีกระไกร บายาก็ชิมไปเรื่อยๆนะคะเห็นคนอื่นชิมบายาก็ชิมตามนะคะ
มันว่าแน่นดีไปย่านหนึ่งฝั่งนู้นอ่ะเห็นป่ะ
ฮะ
นู่นน่ะแน่นสามสี่พวงอ่ะแก่ป่ะชิมดิ
อืม เปรี้ยวอ่ะ
นู่นนู้นก็ใสน่ะ
ไหนคะ
นู่นตรงไม้เห็นป่ะไม้อันใหญ่อ่ะอันเดียวอ่ะแล้วตรงมาเลยอ่ะพวงนั้นอ่ะ
ตัวไม้
ซ้ายมือ
ไม้ไหน
ไม้ริมน้ำเลย
ไม้ริมน้ำ
เนี่ยสามสี่พวงนะแก่ป่ะล่ะไม่รู้ดิกลุ่มนั้นน่ะ
ไม่รู้สิ
ชิมดิ
เรามองดูใกล้ใกล้ใกล้ๆเยอะแยะเนี่ย เนี่ยจะจะได้พวนสวยๆแบบนี้แต่ว่ามัน จะไม่ค่อยหวาน เท่าไหร่ อืมแค่จะเก็บพวงนี้พวงนี้ไม่ค่อยใหญ่ได้เยอะมากเลยอ่ะป้า
มันหนักเหมือนกัน
ได้ประมาณ อ่ะ ขอคุยไปยากคนเดียว น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบโลได้ไหมคะ
สี่โลนั่นแหละสี่ห้าโลนั่นแหละ
ไม่จะจะเก็บเพิ่มมาอีกตั้งสองสามพวงนะเมื่อกี้สี่โลแล้วอ่ะเรายกดูหนักมาก
หรอ ลงนี้
ว่าจะเอาอีกสักช่อสองช่อ
อ่ะเอาก่อนก็ได้
โอ้ เดี๋ยวเราไปเอากาทาเออขากลับนู่นมันมันน่าจะมีอยู่แหละเพราะว่าลูกเยอะอยู่
มาพี่อูนะ
ไปไปเส้นไหน ข้างหน้า
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเออมีระวังระวัง
โอ้ ระวังระวังระวัง
ทรงตัวไม่ได้
ฉันยังไม่ค่อยได้ถ่ายรูปกับผลไม้เลยนะ
ไม่ได้ดิ
ไม่มีใครถ่ายให้ฉันเลยอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวไปอยู่แถวชั้นสองที่สามก็พอแล้ว คนเขาอยู่ฝั่ง
โอ้โอ้โอ้ คนที่มาพายเรือก็จะอิลูตุนานิดนึงนะคะ แต่มันมีสะพานข้ามนะคะ คนที่เดินเออคนที่พายเรือไม่ได้ก็ใช้เดินเอาก็ได้ค่ะ
เนี่ยพวกเนี้ยแก่ละ
ไหน
คนไหนจ๊ะ
แต่มันเล็กไง
พี่ไก่เราชิมดู
ที่ไหนแล้วเข้าที่ทางเรือขาวตรงนี้ที่แต่เข้า
ฉันล้างน้ำอันนี้ได้ปะ
ใช่ เข้าทางไหนเรือขาวใช่ปะ
เรือขาวแล้วเข้าแล้วใช่ปะ
อ่า
จอดเรือนี่ตรงช่องขาวไม่มีหรอ
ใช่
ช่องตัดไป คงไม่มีใครพายสักคนอยู่แล้ว
ไม่มีหรอก
ตรงกลาง ถัดไป
ถ้าคนพายเรือไม่เป็นก็ไม่ลงหรอกมันโค้ง
ใช่ อ๋อฝั่งนี้สีดำอยู่ฝั่งนี้ไงมิ้น นี่ไงสีดำ
เขาไม่เปิดอะดิ
มันมีแค่นี้เอแถวเดียวแถวหน้าเนี่ย ฝั่งนู้นก็เป็นสีเขียวมันยังอ่อนอยู่ ย้ำอีกทีนะคะใครจะไปเที่ยวก็โทรสอบถามก่อนนะคะเพราะว่า วันที่ใบย่าไปเที่ยวกับวันที่ใบย่าปล่อยคลิปอะมันหลายวันถัดมานะคะโอเคไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ